สวัสดีปีใหม่ ค่ะ คนเก่ง เขาส่งมาให้ลูกสาวลูกสาวมาให้แม่
ของใครนี่แม่
เลือกใส่แว่นดีไม่ลาว่า เจอแต่สิ่งดีๆรักจากพี่อ้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
หมาน้อยนิสลา
เนี่ยแกะเลยจ้ะแช่ตู้เย็น
แกะ แกะเลยถั่ว กันเด้อเดี๋ยวกันเด
กรีด้เออกรีดเลยยาย
อ นี่เนาะ
จ้ะ เอาแช่เลยเนาะ
แช่แล้วลูก
แม่ชอบกินนี่ใช่ไหมอันเนี้ย
ชอบแม่เรามันไม่ค่อยไม่ค่อยถ่าย
อันนี้มัน
กินแล้วมันระบาย
เอออันนี้มันถ่ายดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ โอ้ เอาแต่สิ่งดีๆมาให้เอาจากของดีๆมาให้กินโอ้สุดยอดเลย เจริญยิ่งยิ่ง ขึ้นไปเลยหญิงต้องแก้นี่เลยนางเนาะ
จ้ะ
อ่า ก็มันฝาสีเขียวเนาะ
ใช่ไหมอันนี้แหละเนาะ
อันเอออันแรกกินทุกวันมันฝาสีเหลืองไม่ใช่
เอ้า
แต่มันวีตาเหมือนกัน
ใช่ไหมอันนี้มันรสไอ้นี่ไง
อ๋อรสองุ่นรสไอ้นี่
อืมบลูรี่บลูเบอร์รี่ด้วยไอ้มะเขือเทศด้วยเนี่ย
อ๋อ โอ้
ที่แม่กินก็อันเดียวกันนั่นแหละวีต้าแต่แค่คนละรส
วีตาเหมือนเนี่ยมันวีตาคือกันตามคนละรส
หนูจะหยิบขวดนั้นที่แม่กินมาดูซิมันเป็นรสอะไรแม่ชอบใช่ไหม
หมด หมดแล้ว
สักอันนึงก็ไม่เหลือเลยนี่
บ่
จ้าดเลยเว้ย
มันพูดอะไรของมันไม่จักละเว้ยนี่นะเฮ้ย
ทำไมมันไม่เหลือสักอันนึงเลยอ่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นเข้าใจนะภาษาโคราชไม่เห็นมีนะไอ้จักละเว้ยนี่นะ
แต่แม่ไม่ชอบกินอันนี้เนาะมันสะท้อนเนี่ยเนาะ
ชอบชอบชอบทุกทุกรสแต่แหละวีต้าแหละคือว่ากินแล้วมันระบาย
อ๋อ
กินแล้วมันระบาย
แต่หนูว่าอันนี้มันอร่อยดีมันเปรี้ยวๆเนาะแม่เนาะ
อืมกินตอนนี้ลูกไม่ต้องแช่ตู้หรอก
นี่
แช่ไม่ทันหรอก
อืม
กินแล้วก็นอน ปกติแม่เป็นคนถ่ายยากไง
มาหนูแกะให้ไหม
ฟ้าเขียว
แกะ โอ้
แต่รังนกนี่แม่ดู ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ชอบกินไง
ทำอ่ะทำหนังทำเหมือนก็เหม็น เดี๋ยว
แต่คนแก่กินดี
กินเลยเนาะ
ไม่ต้องแช่ก็ได้เนาะแม่เนาะเนี่ย เอาใช่ไหมชอบไหมรสเนี้ย โอเคอยู่ไหมแม่ เป็นไง
โอเค
เฮ้ย
อร่อย ถ้าแช่เย็นจะอร่อยกว่านี้
นี่ แช่กันเล
อร่อยมากเลย
ย แช่ถั่ว
กิน แช่ถั่ว เดี๋ยวกินยากินนี่แล้วก็กินยาก่อนนอนเลย
แช่ถั่ว
แช่ถั่ว หวานแช่ให้แม่
แม่ส่งมาแม่ส่งมา
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ตรงไหนตรงเนี้ย
อือหืออือหือนี่แหละดิ
อื ม
นี่แหละดิ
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 นี่แหละเด
นี่แหละดิ อะไรนักหนาน่ะหวานหาหมองไม่มีเลยเนาะ
นี่แหละเด
แน่นเลยตู้เย็นโอ้โห อะไรเต็มตู้เลย นมแม่นมรามีแม่
เอ้าอันนี้หมดแล้วนี่
เอาแม่กินแล้วโอ้โห
สลาลา
โอ้โห เนี่ย
เต็มเลย
เต็มเลย มีอะไรหมูยอ อะไรใครกินเนี่ยหวานใช่ไหม
อืม ของหนูของหนูแช่ไว้อยู่
อืม
แต่เอามาแช่เลย
อันนี้อ่ะแช่เลย
ไปไว้กินตอนพรุ่งนี้
โอ้ยมันแข็ง
โอ้มันแข็ง
แช่ช่องฟิตเลยนี่ กินเย็นกินเย็นกินน้องหวาน โอ้ยใส่แตงด้วยแบบนี้ให้ดูด้วยนะ <laughs> บายบาย
บ๊ายบาย